สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคอปนะครับวันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆ ที่จะมาในเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ของเกม Zenless Zone Zero จะมีอะไรน่าสนใจบ้างติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ
真夏のサプライズ受け取って。悩みよ悩み飛んでいけ。いたずらタイム。お気の毒。
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี สอง โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ สอง เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook ไลน์ หรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ตัวละครใหม่ที่จะมาในเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ก็จะมีอุกินามิ Yuzuha และก็ Alice แทมฟิล Yuzuha เป็นตัวละคร ห้า ดาวกายภาพ support ภาพรวมจากที่เห็นในไลฟ์เหมือนจะเป็นกายภาพ support buff เอ ที เค นอกสนามนะครับ เป็นตัวละครรูปแบบใหม่ที่ส่วนตัวชอบมากๆ เพราะช่วยให้ตัว DPS ใช้เวลาในสนามได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ Anomaly มาเกี่ยวข้องอีกด้วย คาดว่าน่าจะเป็นการดีที่จะมีตัวละครแปะกายภาพนอกสนามมาเสริมให้มีความหลากหลายในการจัดทีมมากยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าจะมีการใช้ skill เป็นการเก็บ stack ให้กับเจ้าตัวด้วยนะครับเก็บได้สูงสุด หก stack เลยคล้ายกับตัวของวิเวียนที่ต้องรอให้ stack เต็มแล้วจึงจะสลับไปเล่นตัวละครอื่นตอนสลับไปเล่นตัวละครอื่นนะครับจะมีทานุกิน้อยออกมาคอยทำ damage กายภาพอยู่เรื่อยๆและพอ stack เต็มเราจะสามารถใช้ Yuzuha โจมตีทำ damage เองได้ด้วยนะครับโดดอารมณ์แทงทำ damage กายภาพแบบ เอ โอ อี อย่างเท่เลยทุกคน แล้วก็สุดท้ายตัวละครนี้จะมีลูกเล่นในจังหวะที่กดหลบด้วยนะครับพอหลบได้หากเราใช้ skill จะเป็นการขว้างระเบิดไปที่ศัตรูทำ damage กายภาพและฟื้นฟูค่า stack ที่ตัวละครใช้งานด้วยแถมตอนใช้ท่านี้ยังเป็นอมตะด้วยนะแอบโกงอยู่ไม่น้อยเลย ดับเบิลยู Engine ประจำตัวของ Yuzuha นะครับจะมีออฟรองเป็นฟื้นพลังงานและมีเอฟเฟกต์หลังใช้ skill ทำ damage กายภาพจะเพิ่ม Anomaly เป็นเวลา สามสิบ วิหากใครขาด support กายภาพ buff เอ ที เค ของมันต้องมีนะครับแถมดูเหมือนว่าจะแอบชงให้เอาไปเล่นในทีมมิยาบิด้วยไม่ค่อยจะขายตรงเลยจริงๆ และอีกหนึ่งตัวละครที่จะมานะครับ Alice แดมฟิลตัวละคร ห้า ดาวท่าผิดปกติกายภาพ ภาพรวมของ Alice ดูเหมือนว่าจะเน้นที่การกดหลบแล้วโจมตีสวนกลับนะครับ พวก Perfect Dodge อะไรแบบนั้น โจมตีปกติได้ทั้งหมด ห้า ครั้ง และการโจมตีปกตินี้นะครับ เราสามารถกดโจมตีแบบปกติเรื่อยๆ หรือว่าจะกดค้างก็ได้เหมือนกัน การกดค้างนะครับจะเป็นการเลือกศัตรูและพุ่งไปทำ damage กายภาพ บอกเลยว่าท่าโจมตีทั้งเท่และพลิ้วมากๆ skill นะครับกดได้สองแบบจะกดแบบปกติก็ได้หรือว่ากดค้างก็ได้เหมือนกัน โจมตีแบบเดียวก็ดีโจมตีแบบหมู่ก็ได้ feel เดียวเหมือนกับมิยาบิเลยนะครับเพียงแต่เป็น Anomaly กายภาพแค่นั้นเอง ถ้าคิดว่าคล้ายไม่พอนะครับถ้าไม่ตายของ Alice ใช้แล้วจะโจมตีทำ damage กายภาพพร้อมกระดูกศัตรูมารวมกันด้วย ถ้าถามผมทุกคน Alice ของมันต้องมีนะครับน่าจะเป็นตัวละครสุดโกงตัวใหม่ที่ควรมีติด ไอ ดี ไว้เลย W Angel ประจำตัวของ Alice นะครับจะมีอัพรองเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์และมีเอฟเฟกต์ช่วยทำให้ crit damage เพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่มาช่วยเพิ่มพลังโจมตีอีก เก้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบสอง วิ stack ได้สูงสุด สอง stack ถ้ามีประจำตัวเราจะสามารถไปเน้นปั้น Alice ให้มีอัตรา crit สูงได้นะครับสรุปภาพรวม สอง ตัวละครนี้นะครับจากข้อมูลล่าสุดนับว่าควรไปติด ไอ ดี ทั้งคู่นะครับเพราะไม่ใช่แค่ตัวละคร support ดีๆแต่ damage กายภาพ Anomaly นานๆจะออกมาทีหนึ่งทุกคนเป็นแบบที่บอกไปว่าภาพรวม gameplay ยังคล้ายกับเมียไปอีกโจมตีเร็วๆพิ้วๆน่าจะคาดหวังเรื่องของ damage ได้อย่างแน่นอนนะครับ และไม่ใช่แค่ตัวละครใหม่ทุกคนยังมาพร้อมกับบางบูใหม่ Miss Is Me ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับอาจจะเป็น Miss Ed Me ก็ได้นะเป็นบางบูที่น่ารักไม่แพ้กันทุกคนแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของบางบูผู้ชายนะครับมาแบบสาวเลยทุกคนกระโปรงพิ้วๆขนตายาวๆความสามารถก็จะมา support ในกรณีที่เราใส่ตัวละครจาก Spook Shack ได้ครับ มาต่อกันที่เรื่องของตู้กาชาในเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง กันบ้างดีกว่านะครับตู้กาชา สองจุดหนึ่ง อย่างเป็นทางการเครื่องแรก Yuzuha จะมาพร้อมกับมิยาบิส่วนตัวละครสี่ดาวก็จะมีไปเปอร์กับบิลลี่ตัวละครห้าดาวน่าเปิดทั้งคู่ทุกคนมิยาบิยังสามารถใช้ได้ดี Yuzuha เป็น buff เอ ที เค นอกสนามส่วนตัวละครสี่ดาวไปเปอร์ยังพอใช้ได้แต่บิลลี่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับส่วนตู้ข้างหลังนะครับ Alice จะมาพร้อมกับยานางิตึงมากทุกคนตู้กาชาในเวอร์ชันนี้กะเอาให้หมดเนื้อหมดตัวกันไปข้างนึงส่วนตัวละครสี่ดาวก็จะมีโซคาคุกับเซตโซคาคุยังสามารถใช้ได้ดีนะครับในทีมของเมียบิหรือว่าทีมอื่นๆที่ต้องการ buff ส่วนเซตอันนี้ลาไว้สำหรับคนที่อยากได้ตัวโล่ไฟฟ้าละกันน่าเปิดมากเลยนะครับตู้กาชาของเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ใครขาด damage ใครขาดตัว support ใครขาด DPS บอกเลยว่าของมันต้องมี พักเรื่องกาชามากันที่ costume ใหม่ของสาวๆกันบ้างดีกว่าทุกคนในเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นี้นะครับจะมี costume ใหม่มาถึง สี่ costume ด้วยกัน costume แรกเป็นของ Yuzuha ทานุกิยามฟ้าใส costume ต่อมาเป็นของ Alice หอมยวนสมุทรร้อยลี้สวยน่ารักและลามกสุดๆไปเลยทุกคน อ่ะไม่ใช่อ่าบอกว่าเข้ากับตัวละครสุดๆไปเลยนะครับในธีมของชุดว่ายน้ำใสๆที่มองยังไงของมันต้องมีทุกคนใครที่ชื่นชอบสองตัวละครนี้นะครับยังไงก็ต้องจัดเพราะน่าจะเปิดมาแบบลดราคาเหมือนเดิมถ้าเอียงจากราคาของ costume ก่อนหน้านี้นะครับก็คาดว่าจะขายในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ Monochrome และหลังจากหมดเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ถึงจะกลับไปขายในราคาเต็ม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ Monochrome ใครชอบสองตัวละครนี้ซื้อตอนลดราคาจะคุ้มที่สุด และอีกสอง costume นะครับจะเป็นของตัวละครหลักไวส์และก็เบลของไวส์เนี่ยจะชื่อสุนทรีใต้เงาคลื่นส่วนของเบลจะเป็นนภายามคิมหันขนมปังแน่นะพี่ทั้งน้องเลยนะครับขนมปังก็คืออ่าซิกแพคนะครับทุกคนซิกแพคแต่ของพี่นี่รับไว้เลยละกันนะครับไปพูดถึงของน้องเบลกันดีกว่า <laughs> ทุกคนเห็นตรงเอวนั่นไหมครับทุกคนนี่มันสายอะไรคือแบบโคตรดีทุกคน costume รอบนี้ออกแบบมาดีมากนะฮะและ costume ของสองพี่น้องเนี่ยเราจะได้รับจากการแจกฟรีจากการเล่นกิจกรรมประจำเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นั่นเองแต่ถ้าใครไม่เก็บณตอนนี้นะครับหลังจากหมดเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง จะต้องซื้อจากร้านค้าทุกคนราคาอันนี้ไม่แน่ใจเลยนะครับว่าจะขายในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แต่แนะนำว่าให้เข้ามาเล่นเก็บไว้จะดีกว่าทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเงินทีหลังนอกจากนี้ยังเพิ่มเครื่องประดับใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับแต่ตัวกันเพลินแหล่งงานนี้ ส่วนใครรอของฟรีของแจกเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับเวอร์ชันนี้มีแจกเหมือนเดิมล่าสุดนะครับถ้าเกิดว่าใครเข้าเกมนะวันนี้วันที่ปล่อยคลิปจะรับไปเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เพชรฟรีส่วนเหตุผลที่แจกเนี่ยเนื่องจากเป็นการขอบคุณผู้เล่นนะครับทางตัวเกมเลยแจก หนึ่งพันหกร้อย เพชรฟรีรับได้ผ่านจดหมายภายในเกมนะครับไม่มีแจกที่อื่นนะครับทุกคน แล้วก็หลังจากอัปเดตเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นะครับจะมีกิจกรรมล็อกอินแจกอีก สิบ เทปนอกจากนั้นยังมีกิจล็อกอินแจกเทปสุ่มบางบูอีกด้วย สิบ อันมาพร้อมกับอีก หก กิจกรรมให้ได้เล่นกันบอกเลยว่ารับเพชรจุกๆเหมือนเดิมนะครับแจกให้หมดทุกคนใครชอบความท้าทายในเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง จะมีหอคอยแห่งการต่อสู้ที่จะเปิดให้เราได้ไต่กันเหมือนเดิมคาดว่าจะมีศัตรูใหม่ๆให้เราได้สู้และสอบฝีมือกันมันแน่นอนนะครับนอกจากเพชรแล้วยังมีฉายาเท่ๆอีกด้วยใครเป็นสายไต่หอบอกเลยว่างานนี้ได้ไต่กันมันแน่นอนและยังมาพร้อมกับบอสใหม่อีกสองตัวที่น่าจะเป็นบอสที่เราต้องมาฟาร์มของอัพให้ตัวละครใหม่ทั้งสองตัวดูแล้วน่าจะรับมือยากพอสมควรเลย เอาเริ่มเหมือนกันนะครับใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่มีอัปเดตใหม่เยอะจริงๆในคลิปยังไม่ได้พูดถึงระบบยิบย่อยอีกบางส่วนนะครับเช่นปรับปรุงช่วยให้ปรับปุ่ม controller ได้ละเอียดยิ่งขึ้นหรือว่าใน Daily Assault มีการนับคะแนนรวมให้ดูแล้วว่าเราทำคะแนนรวมแต่ละห้องได้เท่าไหร่แต่โดยรวมส่วนใหญ่เนื้อหาในคลิปก็น่าจะครอบคลุมเนื้อหาที่หลายคนสนใจแล้วนะครับหากคุณชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยใครที่สนใจสามารถได้ไปสอบถามที่เพจของร้านเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ビーチを裸足でお散歩して波の感触を楽しんだり、椅子に寝っ転がって日光浴したり、夜になったら大輪の花火を眺めて。ああ、あれは何なの？大丈夫だよ Alice。ほらついてきて。階段と真正面から向き合わない限り真実なんて見えないんだよ。真夏のサプライズ受け取って。悩みよ悩み飛んでいけ。いたずらタイム。お気の毒様、そうかもし。ごめんね、せめて償わせて。
ここが奴らに見つからないよう、できるだけ遠くへ行くんだ。
司教様の遠大な計画はあなたたち凡人に理解できるものではないのです。
ダメよ Yuzuha、あなたは嘘をついてるのだわ。
彼女も私も体のいいお飾りに過ぎない。
ダミアンさん、私に切り札があるのだわ。私は弱くなんかない。タイムフィールド家に敗北なし。完璧なシンメトリー。華麗なるシンメトリー。
今の私にそんな光り輝く勇気があるかはわからないけれど。
ようこそファンタジーフェスへ。みんなで最高の夏にしましょう。
この世に生まれて誰かと出会って、不思議な奇跡の繰り返しだよね。
友達になれて嬉しいよ。
今日はあなたが私の騎士で、どうかしら。
ぼーっとしてると水鉄砲でピューンだよ。
夏ももう終わるのだわ。
続くよ、まだ。みんながいるなら毎日が楽しい夏休みだもんね。